เพื่อนๆเคยมีความสงสัยกันบ้างไหมครับว่าผู้ที่มีความพิการทางสายตาเนี่ยเวลาเขาอยากจะรู้เวลาเนี่ยเขาจะดูเวลากันยังไงหรือว่ามันจะมีนาฬิกาอะไรไหมที่ถูกผลิตออกมาสำหรับคนตาบอดโดยเฉพาะซึ่งผมนะครับไม่รู้ว่ามันมีนาฬิกาอะไรแบบนี้อยู่บนโลกมาก่อนนะครับเรื่องราวเนี่ยมันเริ่มมาจากที่ผมนะครับได้รู้จักกับซีรีส์จากทาง MARVEL ซีรีส์หนึ่งนั่นก็คือ Daredevil ซึ่งก็ออกฉายมานานแล้วแหละแต่ผมเนี่ยก็ไม่ได้ติดตามหรือว่าไม่ได้ดูซีรีส์นี้อะไรมากมายนะครับเพียงแค่ผมเนี่ยชอบในตัว character ของตัวละครเอกอย่างแมตต์เมอร์ด็อกนะครับทนายความตาบอดของเราซึ่งตอนกลางวันเนี่ยเขาจะเป็นทนายความนะครับส่วนตอนกลางคืนเนี่ยเขาจะเป็นฮีโร่ศาลเตี้ยซึ่งก็รับบทโดยคุณชาลีคล็อกนะครับด้วยความเก่งฉกาจในด้านศิลปะการต่อสู้บวกกับความหล่อความเท่ของเขาเนี่ยก็ทำให้ผมชอบตัวละครนี้ได้อย่างไม่ยากนะครับแต่สิ่งที่ผมเอะใจมากเกี่ยวกับตัวละครนี้นะครับนั่นก็คือทนายความตาบอดอย่างแมทเนี่ยดันสวมใส่นาฬิกาข้อมือด้วยนะครับคืองงมากว่าเขาดูเวลาได้เหรอในเมื่อเขาตาบอดนะครับหรือว่าทีมงานเสื้อผ้าหรือว่าทีมงาน costume ของซีรีส์เนี่ยผิดพลาดอะไรหรือเปล่านะครับที่ให้ตัวละครเนี่ยสวมใส่นาฬิกาข้อมือนะครับผมก็เลยไปหาข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องนี้มานะครับจนพบว่าบนโลกของเราเนี่ยมันยังมีนาฬิกาข้อมือที่ถูกผลิตออกมาสำหรับคนที่มีความพิการทางสายตาอยู่นะครับโดยเจ้านาฬิกาเรือนนี้นะครับนั่นก็คือ Bradley Timepiece เป็นนาฬิกาที่เกิดมาเพื่อคนตาบอดโดยเฉพาะนะครับโดยตัวเรือนเนี่ยผลิตจากวัสดุที่มีน้ำหนักเบาแล้วก็ยังมีความแข็งแรงทนทานนะครับอย่างไทเทเนียมโดยดีไซน์ของนาฬิกานะครับหน้าปัดเนี่ยจะไม่มีกระจกอะไรใดๆเลยนะครับเข็มอะไรก็ไม่มีนะครับโดยหลัก marker เนี่ยเขาจะทำมาในลักษณะนูนๆนะครับเพื่อให้เราเนี่ยมีการสัมผัสได้โดยจะมีส่วนของลูกปืนกลมๆนะครับที่สามารถวิ่งไปตามร่องในหน้าปัดนาฬิกาเพื่อใช้แทนเข็มชั่วโมงนะครับส่วนลูกปืนที่วิ่งรอบๆขอบของนาฬิกาเนี่ยก็จะทำหน้าที่แทนเข็มนาทีนั่นเองนะครับโดยการดีไซน์ของเจ้าเรือนเนี้ยก็จะเน้นการสัมผัสได้นะครับโดยผู้ใช้เนี่ยก็ต้องใช้นิ้วนะครับคลำๆลูบๆไปตามหน้าปัดนาฬิกาเนี่ยเพื่อหาตัวเจ้าตัวลูกปืนนี้นะครับว่ามันตรงกับ marker อันไหนนะครับก็จะสามารถอ่านค่าเวลาได้นั่นเองยกตัวอย่างอย่างในภาพนะครับเราจะเห็นว่าลูกปืนเนี่ยมันจะอยู่ตรงบริเวณตำแหน่ง9นาฬิกานะครับส่วนลูกปืนที่อยู่ตรงขอบหน้าปัดด้านนอกเนี่ยมันก็จะอยู่บริเวณเกือบๆจะถึงเลข2แล้วก็จะสามารถอ่านเวลาได้ก็คือ9โมง9นาทีนั่นเองนะครับหรือถ้าเป็นตอนกลางคืนเนี่ยก็อาจจะเป็น3ทุ่ม9นาทีนั่นเองนะครับถือว่าเป็นนาฬิกาที่ถูกทำออกมาใช้งานเฉพาะทางจริงๆนะครับโดยผมนะครับมองว่าดีไซน์ของนาฬิกาแบบนี้คนที่มีสายตาปกติอย่างเราๆเนี่ยก็ยังสามารถสวมใส่เจ้านาฬิกาเรือนนี้ได้นะครับเพราะว่ามันก็สามารถอ่านค่าเวลาได้ไม่ยากนะครับแค่การมองหรือว่าการสัมผัสเนี่ยเราก็สามารถอ่านค่าเวลาได้แล้วนะครับดีไซน์เนี่ยก็ดูสวยดูเท่อยู่เหมือนกันนะครับก็นำมาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะครับว่าในโลกของเราเนี่ยมันก็ยังมีนาฬิกาที่ถูกผลิตออกมาใช้เฉพาะทางอยู่เหมือนกันนะครับนอกเหนือจากพวกนาฬิกาดำน้ำหรือว่านาฬิกาจับเวลาเนี่ยมันก็ยังมีนาฬิกาที่ ถูกทำออกมาสำหรับคนพิการทางสายตาโดยเฉพาะเหมือนกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ